สวัสดีครับผมโอ้3เมตร แล้ววันนี้เราจะมาเล่นพลุออกพรรษากันก่อนจะเล่นพลุเราก็ต้องทำตามประเพณีของไทยก่อนนั่นก็คือการเดินเวียนเทียนใจนี่ไม่ได้อยู่กับการเดินหรอกใจไปอยู่กับสาวมากกว่าเห็นไหมโอ้บรรยากาศโอ้ สวยงาม ตอนนี้ก็เดินอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวสาวเยอะมากดูแต่สาวอย่างเดียวกูเขาพากันจุดธูปก่อนแล้วเดินอ้อมแต่ผมนี่พิสดาร เดินก่อนก็จุดทีหลัง จุดแล้วก็ปักแต่ธูปนี่ติดยากเกินโอ้จุดเสร็จเราต้องมาทิ่มไว้นี่ นี่ สวยงามโอ๊ยโดนมือ พอจุดเสร็จเราก็ต้องมานั่งพัก เซามีแหงก่อนแล้วก็ดูบรรยากาศลมพัดเย็นๆแล้วก็ดูสาวไปเนี่ย มีทั้งสาวมหาลัยสาวทำงานแล้วก็สาวแหนไม่ใช่ โอ้นี่ มันก็เป็นคู่ บางคนก็มาเป็นคู่บางคนก็มาเดี่ยวบางคนก็มาเป็นกลุ่ม คนมีคู่แล้วเราจะไม่สนใจเราจะสนใจแต่คนที่มาเดี่ยวๆสองตัวนี้เพื่อนนั่งข้างๆนี่หน้าเสียบาสเต็มๆก็กำลังก็ถ่ายรูปกัน เดินเสร็จมันก็หิวก็ต้องมากินย่างเนย เนื้อย่าง สุดแซ่บแต่เราไม่ได้กินร้านนี้แต่จะไปกินอีกร้านหนึ่ง ก็จะไปอีกร้านหนึ่งก็ต้องแวะซื้อพลุซะก่อนแต่เล่นพลุแต่ไม่ซื้อพลุจะได้เล่นได้ยังไง ควรหมดก็เลยต้องมาซื้อไว้ก่อน หลังจากหลงมาตั้งนานนี่แหละโอตะย่างเนยที่จะมากินกันในวันนี้ ก่อนที่จะไปเล่นพลุนี่อยู่หน้าโปลี เนี่ยหลงมาตั้งหลายรอบ ดูสภาพ โอ้ โอ้ โอ้ดูตากู เสบลีอย่างวะ โอ้ ไม่ได้เกิดใหม่ ดูหน้าเสียวเนี่ย แซ่บหลายครับ
จับอย่างนี้เลย นี่มานี่
จะมาทดสอบนะครับว่ายังไง
ตาเวอร์ ตำรวจครับตำรวจครับจำหน้าไหมตำรวจมาดูจำหน้า เล่นกระเทียม
ไม่ได้เขาจะบอกเขาจะจับ
เอากระเทียมให้ผมเล่นหน่อยครับพี่ผมอยากได้กระเทียมกระเทียม
หมดแล้วเหรอ
ไม่เล่นสวยกูเลย ตัวนี้มันอึดไว้เนาะก่อน
โอ้ โอ้ย พี่โยนขึ้นไปอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งรีบเหี้ยเหี้ย โอ้สุดๆเลยครับพี่ แตกครับ แตกอยู่นี่ โอ้ยเป็นรอยเหลี่ยมนะครับ ครับ ยาวอย่างนี้เลย เฮ้ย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  พี่ ไม่โยนไปทางไหน แข่งรถแข่ง ทีเด็ดอย่าลืมนะครับทีเด็ดวันนี้ ไหนพี่โอ้สุดยอดเลยพี่ไฟอยู่ไหนพี่เอามาให้ผมด้วยอันนึง
โอ้ยยังนี่มาถือทุกคนมาถือทุกคนไทยหลุมมา
ของมักเลยครับพี่ พี่มึงมวนอยู่บ่มึงมวนบ่นี่พี่ โอ้ยหูกูพี่เป็นว่าเป็นเด็กหน่อยเลยแต่คนก็20เลย
อัดวิดีโอบ่
สามัคคีคือ
เอาไว้กลางเอาไว้จุ่ม
จุ่ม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 
เข้ามาติด
โอ้ยครับโอ้ย ใช่
ตื่นเต้นมากเลยครับตอนนี้ครับผม
ปิ้วโห มันกระเด็นโดนมือผมครับไอ้
แบบน่ากลัวครับ
ครับ ดูหน้าคนเล่น <laughs> ดูหน้าคนเล่นแต่ละคนครับ ดูหน้าเล่นแต่ละคน
ผมไม่ได้เล่นของรุนแรงครับผมเล่นอย่างนี้ อันนี้ลงสตอรี่ของแถมบ้าบ้า
อย่าลืมนะครับนี่ยังมีตัวนี้อีกนะครับนี่ lightsaber โยนไปไหนล่ะ
บูมอย่างเดียวเลย
แปะ โอ้ นี่ยังมีนี่อีก นี่ก็เรียกว่า ตะวันเดือด S นัด S นัดหนึ่งเลยน่าจะนัดโอ้โหหางเลย โอ้หมุนหมุนหมุน มันก็จะปัง ปุ๊บ นี่ ไฮไลท์ พร้อมบรรจุลูก นี่แหละ
นี่นั่น
นัดที่อะไรก็ขยันโยน นี่ บรรจุไปแล้ว2 นัด เน้นๆ แบ่งกันแต่ตัวนี้ตอนแรกว่าจะจุดก่อนเนี่ยไว้ทีหลังเลย เอาไว้ปิดงานไม่ปิดงาน โชว์ก็หน่อยดิ
ใจเย็นก็จะกินน้ำร้อน
ขอต่อ นี่ออกพรรษา จัดการครับจัดการเลยผมอยู่ห่างๆตำรวจมาคุณตัวใครตัวมันครับ ก็บอกแล้วกันครับวันนี้ปืนปลอมเป็นแบงกัน สองปืนไม่พอใจอยากลอง5 นัดรวด ที่บอก5เอาว่าจัดหนักจัดเต็ม ตำรวจดูหน้ามันไปด้วย ได้เวลาจุดไฮไลท์ หลังจากเจอแบงเจอซิกอเวอร์ของเสียบาท <laughs> ถ่ายหน้าชัดๆตำรวจได้ตามตัวถูก มาสิ เดี๋ยวเรากำลังหาอะไรมาตั้งตัวนี้อยู่ครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆพูดดีๆใจเย็นๆมีคนขยันปาซะอีก จุดอยู่ไกลๆแล้วอยู่ไกลๆ
เออ
ไป
กูไม่พึ่งแล้วมึงหลบมึงหนีเลย
โบลมโบลม
เอาไปมา ต้องบอกครับเปิดใช้ไหนครับเนี่ย
กดเออ เฮ้ยอย่าดันลงทุนมันผิดรวม เอาเร็ว โบพัง
มันลมโว้ยตัวไม่ตรงลำเด้อ
โบลม เอาเร็วเร็ว
โลก บึ้ม ก็หยุดไปตรงนี้ซะก่อนเพราะว่ามันเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือไอ้กลวยที่เอาพลุไปทิ่มไว้เนี่ยมันดันเกิดลมขึ้นมาจริงๆเรียกว่าหนีกันไปคนละทิศละทางส่วนผมไม่ต้องห่วงหรอกหนีไปก่อนเพื่อนอยู่แล้วแหละ
เฮียแล้ว ลม โอ้ เฮ้ย กูที่บอกแม่
ไหนเป็นยังไงเป็นไงบ้างดูสภาพหน่อย
ใช้ว่านัดเดียว
โหมันบอกนัดเดียว นี้มันบอกมันมี5ไม่ใช่บอกนี่
หนึ่งนัด
นี่5 นัดนี่ ไหนดูรูดิ ดูรู
บอกอย่าไปส่อง
ไอ้มันเป็นผีมันมีไอ้คนเข้ามานั่งผีจูจีกันอยู่นี่เดินหายไปเลย
เกือบชิบหายแล้ว
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง เกือบตาย
แต่จะฟ้อง
เกือบตาย
เฮีย ก็อยู่บนระเบิดเลยสัน
โอ้ยมืด
เขามูนี่ก่อน
โอ้ ไอ้เจ้าของคนซื้อวิ่งไปหนีไปนู่นเป็นไงเจอของใหญ่เข้าไปดูข้างหลังดูข้างหลัง เนี่ยมันเข้าพรรษาของเราเนาะ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นพลุมาตั้งนานตั้งแต่สมัยเด็ก เด็กตั้งแต่หมอยังไม่ปลูก
เออ
ตอนนี้ปลูกเต็มต้นถักเปียได้เลย เพราะว่าคลิปนี้พอแค่นี้แหละ ว่าแหม
เอานี่บังนี่ยังอยู่นี่
ดึกละ บ๊ายบาย